ฮอกไกโด Agriculture Paradise ในโคชิมิสึ
มาถึงแล้วนะครับ
จ้าจ้า
ว้าวที่เมืองนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ที่ดีจริงๆจังๆใช่เลย
อากาศดีสุดๆเลยอ่ะ มานั่งกินข้าวกันเลยเถอะ นะกินข้าวกันดีไหม
<laughs> ตอนนี้เลยเหรอ
ค่ะ ได้เราปิกนิก
เออก็ที่มัน
จริงดิ
เลย
สวยนี่นาจริงไหมล่ะ
ครับ
ค่ะอากาศ
ฮะ
ใช่เลยล่ะ
ก็ดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
เมืองโคชิมิสึตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออก และหันหน้าเข้าหาทะเลโอคอส วันนี้อย่าพลาดสิ่งของที่ขาดไม่ได้ในการทำอาหาร
สวยจังเล
โอ้ โหว้าวยอดเลยดูสิ
ย โอ้ยยอดเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เร็ว
เร็วอ่ะ
ใช่สุดยอดเลย
จัง
เร็วแค่นี้เหรอโอ
อ่ะ
เร็ว
้
วันนี้ทีมเด็กๆจะได้ไปไร่สำหรับการเก็บเกี่ยววัตถุดิบและเข้าไปชมโรงงานที่ยิ่งใหญ่กัน
โอ้โห อุ้ยเสียงดีจังว้าว
ว้าว
แบบนี้แย่แน่ๆเลย
<laughs>
วันนี้เราจะไปหาข้อมูลเรื่องอะไรกันนะ ทุกคนดูเหมือนว่าจะไม่ทราบรายละเอียดกันเลย งั้นวันนี้เราจะพาไปค้นหาความจริงกัน
รายการนี้ สนับสนุนรายการโดยกลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด และวันนี้ที่เรามาอยู่ที่นี่ก็คือเมืองโคชิมิสึที่หันหน้าไปยังทะเลโอคอสค่ะ
อืม ครับ
วันนี้เรามาหาข้อมูลเรื่องอะไรกันนะ
เรื่องอะไรครับ
ค่ะก่อนอื่นขอแนะนำทีมเด็กๆกันก่อนนะคะ
โอ้โหจริงด้วยเกือบลืม
เด็กๆออกมาได้แล้
โอ้เด็กๆคุณ
โอ
ว
หนูคุณน้องทั้งหล้าย
เย้
ทีมเด็กวันนี้ประกอบด้วยคินาริคุงชั้นป .5 แฝดคนน้อง อาโอชิคุงฝาแฝดคนพี่ และพี่น้องที่มาจากเมืองซูเบสึมินาริจัง และฮิบิกิจัง พี่สาวชั้นป .4 รวมเป็น 4 คน
สรุปแล้ววันนี้เราจะไปหาข้อมูลเรื่องอะไรเหรอครับ
ค่ะที่เมืองโคชิมิสึนี้เป็นเมืองที่มีการทำไร่ทำฟาร์มที่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยค่ะ
อืม อ๋อครับครับ
ค่ะขอเชิญดูด้านนี้
เมืองโคชิมิสึทำไร่เพาะปลูกเป็นอุตสาหกรรมหลัก พืชผลที่ปลูกหลักๆ มีหัวผักกาดและข้าวสาลี อื่นๆ ก็มีฟักทอง โกโบ หน่อไม้ฝรั่ง และหัวหอมที่มีปลูกกันอย่างแพร่หลาย และในครั้งนี้เราจะได้ข้อมูลของผักตัวไหนในนี้กันนะ
นอกจากในนี้แล้วยังมีพืชอื่นๆที่ปลูกอยู่อีกด้วยนะคะ
ไม่ใช่ในพวกนี้เหรอครับ
ค่ะไม่ใช่พวกนี้เลยละค่ะ
โอ้
วันนี้เราจะไปหาข้อมูลของแปรรูปมาจากพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกในโคชิมิสึกัน
ของที่แปรรูปมาจากผลผลิตทางการเกษตรอีกทีเหรอ
ค่ะ
เออ
มันภูเขา
โอ้มันภูเขา
ฮะมันภูเขา
มันภูเขา
ซุปโทโรโร่ที่ทำมาจากมันภูเขา
ฮะ
อ้าว
<laughs>
ถูกเปล่า
ผิดเหรอเนี่ย
ฮะ ถูกไหม
ผิดเนาะใช่ไหม
ไม่ถูกค่ะ
เนอะ
วันนี้นะคะเรายังไม่รู้เลยว่าจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรดังนั้นไปดูที่ไร่ที่มีการปลูกกันดีกว่า
ครับ เออไปกัน
ดี
ค่ะ
โลด
ใช่
ทุกคนไปกันเลย
ไปกันเลยไปครับพร้อมเลยครับ
ไปกันเล ย
ค่ะ
ไปเรียนรู้กันพร้อมนะลุยเล
ไป อ๋อลุยเล
ลุยเล
ย
ยโหมุกใหม่นะเนี่ย
ย
เอ๋ไม่ได้เหรอ
<laughs>
เมืองโคชิมิสึที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และมีพื้นที่เพาะปลูกในญี่ปุ่นอยู่มากมาย ที่เมืองโคชิมิสึนี้ สิ่งที่แปรรูปมาจากผลผลิตการเกษตรจะเป็นอะไรกันนะ วันนี้พวกเราจะพาไปชมไร่เพาะปลูกของสิ่งที่จะนำมาเป็นวัตถุดิบกัน
ค่ะ มาถึงที่ไร่กันแล้วนะคะ
โอ้ว้าวว้าวไร่ที่นี่กว้างมาก
อื
ค่ะ
เลยอ่ะ
ม
เราจะมาสอบถามจากคุณนิชิมุระกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อนะเนี่ย
และนี่คือคุณนิชิมุระที่จะมาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ สิ่งที่คุณนิชิมุระปลูกนั้นจะเป็นผักผลไม้แบบไหนกันนะ
ว้าวคุณชิมูระหล่อจนพวกเราตกขอบทีวีเลยนะครับ
โอ้ยนี่หล่อจะพวกเราตกคอหมายความว่าไง
หน้าตาดีนะคะ
โอ้ก็ดูสิหน้าตาดีเหมาะจอทีวีพวกเราชิดซ้ายตกขอบเลย
โอ้เทียบไม่ติดเลยแหละ อะไรกันเล่า
อะไรนะ แล้วพวกเรามันอะไรกันเนี่ยฮะ
ขนาดไซส์หน้ายังต่างกันลิบลับเลย
แล้วนี่คือไร่อะไรเหรอครับคุณพี่
อ๋อไร่นี้นะครับก็คือบาเรโชนะครับ
บาเรโชเด็กๆรู้จักมันบาเรโชป่ะฮะ
ครับ
มันฝรั่ง
ใช่มันฝรั่งนะ
ค่ะ มันฝรั่ง
จริงๆแล้วมันมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยชื่อนั้นก็คือมันฝรั่งแป้งมันนะครับ
เอ๊ะ
มัน
เราเรียกกัน
มัน
ฝรั่ง
อย่างนั้น
ฝรั่งแป้ง
แป้งมัน
ครับ
มันเหรอคะ
ครับมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อ๋อ
แป้งมัน
แป้งมัน
อย่างนั้นนะแล้วมันเขียนยังไงล่ะครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับอธิบายยากครับ
เอ้า <laughs> มันเขียนยากเหรอครับ
เขียนยากครับ
ค่ะ
อ๋อ
ทุกคนเชิญดูทางนี้หน่อยนะคะ
ฮะ ครับ
นี่ก็คือประเภทของมันฝรั่งที่ผลิตในจังหวัดฮอกไกโด
ครับ
เฮ
ค่ะ
เออเออ้
ค่ะ ประเภทแรกไว้สำหรับรับประทานนะคะ
อืม
อ๋อประเภทที่ใช้เวลาทำสตูหรือแกง
ค่ะ ใช่แล้ว
เออใช่ใช่
นะครับ
ต่อไปก็คือชนิดที่ใช้กับอาหารแช่แข็งหรืออาหารแปรรูปนะคะ
อืม
ครับครับ
และสุดท้ายก็คือชนิดที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำแป้งนั่นเอง
โอ้ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำ
ค่ะ
อ๋อ
เรียกแบบ
แป้งนะ
อ๋อ
ย่อๆแล้วจึงเป็นมันฝรั่งแป้งมันค่ะ
โอ้อย่างนี้เองนำมาเป็นวัตถุดิบ
อื ม
ค่ะ
สำหรับทำแป้งจึงเรียกว่ามันฝรั่งแป้ง
อืม
ค่ะ
มันนะ
ครับผม
อืม
งั้นมันฝรั่งแป้งมันต่างกับมันฝรั่งที่เราเห็นประจำตรงไหนล่ะครับคุณพี่ครับ
อ๋ออันที่เรา
ช่วยอธิบายหน่อยครับ
เรียกว่ามันฝรั่งสำหรับบริโภคก็เอาไว้ทานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เฮ
คือ ครับผม้คือมันฝรั่งแป้งมันเนี่ยจะมีส่วนประกอบของแป้งเยอะกว่า
โอ้ครับ
ก็เลยเอามาทานไม่อร่อยนะครับ
โอ้ อย่างนั้นจึงเป็นอย่างนี้
อื ม
ครับ
มันฝรั่งที่ปลูกในโคชิมิสึจำนวน 9% เป็นมันฝรั่งแป้งมัน
เออ เอ๊ะเอ๊ะ9%
ค่ะ
9%
เยอะนะคะ
โอ้
มันฝรั่งที่ปลูกในเมืองโคชิมิสึนั้น 1 ปีจะผลิตได้ถึง 97,000 ตัน และในจำนวน 9% นั้นเป็นมันฝรั่งที่สำหรับนำมาทำเป็นแป้งมัน สรุปก็คือทั่วทั้งฮอกไกโดในจำนวนนั้นครึ่งหนึ่งเป็นมันฝรั่งสำหรับทำแป้งนั่นเอง
ช่วงประมาณเดือนกันยาจนถึงช่วงกลางเดือนพฤศจิกาจะเป็นช่วงที่มีการผลิตแป้งมากครับ
ครับ โอ้งั้นเหรอครับ
ครับ
โอ
ตอนนี้จะเป็นช่วงที่ยุ่งที่สุดในการเก็บเกี่ยวเลย
้ ขอดูหน่อยได้ไหมครับพี่
เออแหมอยากดูจังรูปร่างไม่น่าเหมือนกันเลยนะ
ครับ
เออ
ยังไงกันโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ
โอ้ย
ยอด
้ใหญ่อะ
โอ้ใช่
เลย
ใหญ่ใหญ่เบิ่มเลย
ใหญ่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 เลย
เออแต่ไม่
โอ้
ใช่ใช่
เห็นต่างจากมันฝรั่งทั่วไปเลยนะ
หันให้กล้องดูอย่างนั้นโอ
โอ้โห
้นี่
แต
ตันตัน่ เออ
โอ้ใหญ่จัง นะ
ใหญ่ใหญ่
เริ่ม
เออใหญ่
ใหญ่
เลย
ใหญ่
ใหญ่มาก
ครับ
เออ
โตไปหน่อยนะครับขนาดใหญ่พอๆกับมันฝืรั่งที่ขายอยู่เลยแหละ
อ ม
โอ้จริงด้วย
ครับ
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 แต่ว่าเนื้อข้างในนี่มันต่างกันอย่างนั้นแหละครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ
แต่ดูแล้วไม่ต่างกันเลยนะดูสิเนี่ย
เออใช่จริงๆแล้วดูเหมือนมันฝรั่งที่กินประจำเลยอะนะ
ใช่ เนอะเออขอชิมได้หรือเปล่าครับพี่
อาจจะ <laughs> ไม่ค่อยอร่อย
ไม่อร่อย
เออไม่
นะครับ
นะ
อร่อยอะฮะ
อืม
เหมือนนายเลยนะสินะ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพูดอะไรไม่เข้าใจฉันเนี่ยนะไม่อร่อยเฮ้ยไม่หรอกมั้ง
เออใช่อะดิ เออ
<laughs>
เดี๋ยวรู้
อืมเป็นไงครับ
อร่อย
เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเนื้อชุ่มฉ่ำน้ำมากเลยนะครับ
อ๋อเนื้อชุ่มฉ่ำเพราะว่ามีน้ำเยอะนะครับ
มีรสหวานจางๆด้วยนะครับเนี่ย
อืม
และก็ไม่มีรสฝาดเลยด้วยนะครับ
เออไม่เลย
แต่ถ้าเทียบกับมันฝรั่งอื่นอย่างพันเมควีนอันนี้ก็มีส่วนประกอบที่เป็นแป้ง เยอะกว่าอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วส่วนประกอบของแป้งจะมากหรือว่าน้อย
อ๋
ขึ้นอยู่กับการวัดค่าของสิน้
อ๋ออย่างนั
อ
นนะครับ
ค้า
อืมอืม
เราจะรู้ปริมาณของมันได้ยังไงอะ
ครับ ก็โรงงานจะวัดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเรียกว่าค่าไลน์แมน คิดค่าปริมาณแป้งออกมาเป็นตัวเลขนะครับปีนี้ค่าค่อนข้างสูงได้ถึงประมาณ 20%เลย
20% นะ
โอ้แล้วในเนื้อนี้เป็นแป้งไป20%แล้วอะนะ
ครับผม ถูกแล้วครับ
เฮ้แล้วมันฝ้รั่งทั่วไปล่ะครับ
โอ
ก็ประมาณ12นะครับ
อ๋
โอ
ค่อนข้างต่ำ
อ
อ๋อค้รึ่งหนึ่งเลย
นะครับ
เออ
นะคะ
ครับผม
เออนั่นดิ
ใช่อ่าดูสิ
โอ้โห ว้าวสวยจัง
โอ้ขาวจะลัวจัวจัว
นะ
อืม
ตอนที่หั่นออกมาแล้ว
ครับ
เหมือนมันหัวยาวเลยนะครับเนี่ย
ครับครับใช่
ครับ
เหมือนโทโรมิที่แข็งเลยอะนะ
โอ้ เอออ๋อ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่เออโทโรมิอะนะ
ฮะได้กลิ่นด้วยค่ะ
นะ
เออ
กลิ่นน่ะ
เออเนอะ
กลิ่นยังไงเหรอ
เดี๋ยวดมดม นะ
กลิ่นมันฝรั่ง
อืมอืม
นะ
ก็มันก็ต้องเป็นกลิ่นมัน
เออ
ไม่ใช่กลิ่นแป้ง
ฝรั่งสิครับ
นั่นสิ
นะคะ
<laughs> เป็นมันฝรั่งไม่ต้อง
ใช่
เออ
สงสัยเลยครับ
เออ แล้วที่ผ่านมาคิดว่าเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย
ครับ เขาฉลาดนะครับ
<laughs> เออตกใจหมดเลยครับ
ฉลาดมากเลย
ในช่วงหน้าเราจะพาไปดูโรงงานและกองทัพมันฝรั่งกัน
โอ้ดูสิดูสิอยู่นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
เด็กๆลูกใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่จังโอ้ เริ่มเลย
ลึกลงไปยังมีอีกนะเห็นเปล่าโอ้เจอแล้วเจอสมบัติใต้ดินแล้วโอ
ฮะ หาสม้บัติ
นี่ดูด
หมายความลึกนี่น่าจะลึกลงไปกี่เซนอย่างนั้นเหรอครับ
ิ
อย่างน้อยก็สัก30เซนติเมตรนะครับ
30 เซนนะ
โอ้ 30 เซนลึกขนาดนั้นเลยนะฮะงานนี้ทำมือด้วยลำบากนะครับเนี่ย
อืม นั่นสิครับคงไม่ไหวนะครับ
เอออ๋อดีแล้วทุกคนพยายามเข้าสู้ๆอย่างนั้นละ
โอ้ แบบนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีดีมากตะตุยไปตะตุยไป
ดีมากระวังนะระวังนะ
อ่า คุณน้องฝรั่งเนี่ยสนุกจังเลย
อ้าวล้มเลยโอ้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 เจ็บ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 โอ้โอ้โอ้
<laughs> นะสนุกดีนะคุณมันฝรั่ง
เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอากาศหนาวและฝนเยอะด้วยแล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนว่าปีนี้ก็อากาศหนาวนะครับ
ค่ะ
แสงแดดก็ไม่ค่อยมี
ครับ
ทำให้ผลมันฝรั่งเล็กก็เลยเก็บเกี่ยวได้น้อยหน่อยนะครับ
อืม อ๋
อ๋
อืม
อครับ
อ
ครับ
เรื่องสภาพอากาศเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะจริงด้วยนะ
ถูกต้องครับปัญหาใหญ่สุดเลยล่ะ
อืม
ครับชาวเกษตรกรต้องคอยต่อสู้กับสภาพอากาศตลอดเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ครับเป็นอย่างนั้นล่ะครับคือจริงๆแล้วคนที่ปลูกก็มีเรื่องที่ไม่รู้อยู่เหมือนกันอย่างเช่นตอนที่เก็บเกี่ยวมันฝรั่งช่วงแรกๆค่าแป้งที่ได้จากมันฝรั่งก็ค่อนข้างจะต่ำนะครับ
อืม ครับครับ ครับ
แต่ว่าปลูกไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
อืมครับ
อย่างปีนี้ค่าแป้งของมันฝรั่งก็สูงครับเพราะงั้นผมคิดว่าคงไม่ใช่ผลจากแสงอาทิตย์แค่อย่างเดียวละครับ
อ๋อ ครับ
ใช่
เอ๊ะงั้นก็คุณภาพดีสิครับเนี่ย
คุณภาพดีครับ
ถึงผลจะเล็กแต่ว่าปีนี้ก็ได้เนื้อแป้งที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ
อืม ครับช่วงนี้นะครับ
โอ้งั้นนี่เป็นข่าวดีสินะเนี่ย
โอ้ ใช่ก็น่าจะดีใจนะครับ
โอ้ นับอย่างดีนะคะ
ครับ
ทีมเด็กๆที่ได้ขุดมันฝรั่งสำหรับทำแป้งด้วยมือเป็นครั้งแรกสนุกกันใหญ่เลย ต่อไปเราจะไปชมขั้นตอนการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรแบบปกติที่ทำกันอยู่
ที่ด้านหลังจะมีที่เก็บที่หมุนๆอยู่เต็มเลยนะครับ
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
ไหนอ่ะอ๋อนั่นไง
จริงด้วยเข้าไป
เออ
ข้างหลังนั่นไง
แล้ว
ใช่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 
โอ้ขึ้นมา
เห็นละ
เหมือนกังหันน้ำเลยอ่ะ
แล้ว
ใช่ครับ
เออมีมันฝรั่งอยู่ข้างในนั้นนะ
เออเห็นเป็นหมุนหมุนเข้าไปเลยนะนั่นน่ะเออโอ้โหเร็ว
เออเร็วจัง เออเร็วแค่นี้เหรอ
สุดยอดเลยอ่ะ
ฮะแค่นี้หรือ
โอ
เออ
้
ไง
ปกติมันจะเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยลด
อ๋อเหรอครับ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ระดับลง
โอ
คะ
ค้รับ
ขนาดนี้ก็ยังเร็วนะเก็บได้เร็วสุดๆเลยอ่ะ
ลงมาแล้ว
ว้า
โอ้โห
ว มีหญ้าออกมาจากด้านข้างด้วย
เออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
เออใช่ใช่
มีแต่มันฝรั่งที่ขึ้นมาด้านบนนะคะ
มันเก็บแค่มันฝรั่งขึ้นมานะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหเร็ว
โอ้เร็วจังเร็วจัง
โอ้เร็ว
จริง
วิ่งไปถึงทางนั้นซะ
อ่ะ
ๆแล้วจะนำมันฝรั่งพวกนี้ไปที่ไหนต่อเลยอย่างนั้นเหรอครับ
แล้ว
อ๋อมันฝรั่งพวกนี้นะครับ
ครับ
จะถูกนำไปที่โรงงานผลิตแป้งของเมืองโคชิมิสึครับ
เอ๊ะมีโรงงานผลิตแป้งด้วยเหรอครับ
ครับ ครับ
ทำยังไงเหรอครับคุณพี่
อืมก็ต้องไปดูเองนะครับ
<laughs> นั่นเลย
<laughs> จริงนะ
<laughs> ไปโรงงานเองเลย
ครับถามทำไมเนาะ
<laughs> เออใช่
ครับ
ต่อไปเราจะไปเยี่ยมโรงงานผลิตแป้งกัน ก่อนนั้นมารู้อะไรกันก่อน แป้งนั้นเป็นสิ่งที่จะผลิตออกมาด้วยวิธีแบบไหนกัน คุณอูเอโมโตะกลุ่ม JA เมืองโคชิมิสึจะมาอธิบาย
แป้งในพืชนั้นถ้าอธิบายอย่างเข้าใจง่ายๆคืออะไรเหรอครับ
แป้งนั้นเกิดจากการที่พืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศและน้ำมาปรุงเป็นอาหาร
ครับ อืม
โดยยืมพลังงานจากแสงอาทิตย์จนได้แป้งมาจากน้ำคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนนะครับ
ครับ
แป้งในพืชคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหลายโมเลกุลมาจับตัวรวมกันเป็นแป้ง การสังเคราะห์แป้งนั้นทำได้ในพืชเท่านั้น และพืชเหล่านั้นก็มีอยู่มากมายหลายชนิด
แป้งนั้นไม่ได้มาจากมันฝรั่งแค่อย่างเดียวนะคะ
อ๋อจริงด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่จากมันฝรั่งอย่างเดียว
ค่ะ อื่นๆก็มีมันสำปะหลัง โดยใช้รากของมันสำปะหลัง
ผมชอบมันสำปะหลังที่สุดเลย
อื่นๆ นอกจากนั้นก็ยังมีแป้งข้าวโพด แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า มากมายอีกหลายชนิด ให้เลือกมาประยุกต์ใช้ และยังมีแป้งคาตาคุริ ที่เมื่อสมัยก่อนทำมาจากส่วนกระเปาะของดอกยูริกะที่หายากมาเป็นวัตถุดิบในการทำ แต่ด้วยลักษณะเนื้อแป้งที่เหมือนกัน ปัจจุบันจึงมีคนที่เรียกแป้งมันฝรั่งว่าแป้งคาตาคุริ
ในการนำแป้งมาประยุกต์ใช้นะคะ
จ้ะ
สินค้าประเภทสัตว์น้ำก็มีลูกชิ้นปลา ไส้กรอกปลาคงทานกันบ่อยนะคะ
อือฮึอือฮึ
โอ้มีแป้งด้วยนะ
ค่ะมีอยู่ด้วยค่ะ
อ
เอื
ม
อย่างพวกอาหารแปรรูปก็จะมีในแฮมเบอร์เก
๋
โอ้มีด้วย
อร์
โอ
เหรอเนี่ย
้
ภาพลักษณ์ของแป้งหลักๆ คือ การนำมาใช้ทำอาหาร และสามารถทำเป็นอาหารได้มากมายหลายชนิด
โดยรวมนะคะ ว่ากันว่าเราสามารถนำแป้งมาประยุกต์ใช้ทำอาหารได้ถึง
เออ
3,000 อย่าง
3,000 อย่าง โอ้โห
3,000 เลยเลยค่ะ
เยอะ
และยังมีใส่ลงไปในลูกชิ้นปลาทอดหรือไส้กรอกเนื้อปลาด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้ยของโปรดทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
นั่นดิ
เพราะมีถึง 3,000 ชนิด จึงมีอยู่ในอาหารสารพัด
แหม
เอ
แบบนี้นะ
เลย
๋
ถ้าอาหารเหล่านี้หายไปแล้วก็บอกได้เลยชีวิตครึ่งหนึ่งจะขาดสีสันไปเลยล่ะรู้ไหม
<laughs>
แป้งนั้นยังสามารถนำมาใช้ในด้านอื่นๆ อีกหลายอย่าง เช่นอาหารแปรรูป การผลิตยาและสินค้าอุตสาหกรรม
เอาครับถ้าอย่างนั้น การทำแป้งจากมันฝรั่งนั้นมีวิธีการยังไงช่วยอธิบายได้
ครับ
ไหมครับ
เราก็จะนำมันฝรั่งมาบด
ครับ
แล้วก็จะได้ออกมาเป็นมันบดเหลวทางด้านนี้นะครับ
อ๋อมันบดเหลวเหรอครับ
ครับ
แค่บดอย่างเดียวสีเปลี่ยนไปแบบนี้เลยเหรอครับเอ๊
ใช่แล้วล่ะครับ
พอเอามาวางแล้วแป้งมันก็จะหล่นลงมาเหรอครับ
เรียกว่าการทำให้เป็นผงนะครับ
โอ้ทำให้เป็นผงนะ
โอ้โอ้เป็นผงโอ้ยข้นมาก
ครับ
โอ้ยงั้นเหรอ
นะเนี่ย โอ้นี่ไงนี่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 
เหมือนทีรามิสุเลยอ่ะเหมือนจอมตะกละกำลังตักทีรามิสุเล
เออดูสิใช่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 นี่ไงนี่ไง เออเดี๋ยวเถอะ
ย
หลังจากนั้นจะนำมันฝรั่งบดเหลวที่เป็นวัตถุดิบมาแยกส่วนของแข็งและของเหลวออกจากกัน
ที่ว่าแยกส่วนของแข็งของเหลวคือแยกน้ำนมสีขาวกับกากนี่แหละครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นของเหลวแล้วนะครับ
ครับ
ดูสิน้ำลอยอยู่ด้วยนะ
เออใช่ลอยอยู่จริงด้วยนะ
น้ำส่วนนี้พอมันลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาจนหมดก็จะได้อันนี้ว่างั้นเถอะ
ครับ เพราะว่าแป้งยังดิบอยู่
อืม
เราจึงเรียกว่าแป้งดิบนะครับ
ครับ
ส่วนที่ปริมาณน้ำลดลงไปถึง 30% คือด้านนี้ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเอาน้ำออก 30% แล้วเหรอครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นผงแป้งเลย
ใช่ครับ
โอ้แบบนี้เองนะยังชื้นๆอยู่
อ๋อ
ครับ
เลยนะ
ใช่ใช่
จากนี้ไปเราก็จะลดน้ำลงอีกให้ต่ำกว่า 18% นะครับ
อืม
ครับ
ลดอีกเหรอครับ
นี่ครับเมื่อทำเสร็จแล้วจะได้เป็นสินค้าแป้งออกมาด้านนี้ครับ
โอ
โอ้สิน้ค้าที่ทำเสร็จ โอ้แย่แล้ว
มีอะไรแย่เหรอ
อะไรเหรอคะ
บนถุงเขียนว่ามัน
เออ
รั่งนะ
ไม่มีฝาฝา
เออนั่นดี
อ้าวจริงด้วยครับ
เอ๊ะ
เออ
ไม่ทราบมาก่อนเห
เลยกลายเป็นมัน
อย่างนี้งาน
รอคะ
รั่งเลย
เข้าเลยนะครับ
เหมือนโคชิมิสึถึงกำเนิดของมันรั่ง
เออ
ใช่ใช่ใช่
แย่แล้วสิครับแบบนี้
อย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับงานเข้าครับ
ครับ
เราก็ได้เรียนวิธีทำแป้งมันฝรั่งกันไปแล้ว ต่อไปจะเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานกันนะครับ ในโรงงานจะมีวิธีผลิตแป้งแบบไหนกันนะ คุณวัตนาเบ้จะพาเราเข้าไปเดินชมด้านในกัน
มาแล้วรถขยับแล้วนะ
โอ้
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 เด็กๆระวังด้วยโอ
ระวังด้วยว้าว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 โอ้โหย
้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
อูสั่นแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ยอด
สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้สั่นใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
ระวังด้วยนะระวังด้วยมานี่แล้วนี่
พื้นสั่นเลย
เยอะ
ช่วงยอดนิยมที่สุดคือจากเดือนกันยายนไปเป็นเวลา 2 เดือน ใน 1 วันจะต้องใช้รถบรรทุกกว่า 200 คัน เพื่อใช้ขนส่งมันฝรั่งสำหรับผลิตแป้งมันถึง 1,400 ตัน หลังจากลงของแล้วก็จะล้างวัตถุดิบด้วยน้ำพร้อมคัดแยกเอาสิ่งสกปรกออกไป หลังจากนั้น
สะอาดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้เยี่ยมเล
สุด
ใช
ย
่
ยอด
โอ้โห
โอ้ยเยอะแยะ
นี่ มันฝรั่ง
อ่
เลย
หมดเลยอ่ะเนี่ย
า
ว้า
โอ้โ
โอ้ยอดเลย
ว
ห
อ่ะว้า
โอ้โหเยอะจริงๆ
ว เป็นเงาเลย
ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สวยยังเลยดูสิ
หลังจากนั้นจะทำความสะอาดซ้ำอีกครั้ง และเอาสิ่งแปลกปลอมออกไป และย้ายเข้าไปในส่วนโรงงาน จากนั้นก็จะนำมันฝรั่งไปบดด้วยเครื่องจักรที่เรียกว่าเครื่องบดวัตถุดิบ
ข้างในนี้จะมีดรัมหมุนอยู่ด้วยนะครับใน1 นาทีก็จะหมุนที่ประมาณ 2,400 รอบเลยนะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ในนี้จะมีใบมีดแบบนี้หมุนที่ 2,400 รอบแล้วก็มี 120 ชิ้นด้วยกันนะครับ
โอ้โห
โอ้โหมี120แผ่นในนี้เหรอครับ
นี่ครับ ครับใช่ครับ
เป็นใบมีดเล็กๆเรียงติดกันนะเป็นใบเลื่อยเล็กๆนะครับ
ครับใช่แล้ว ครับเดี๋ยวผมจะตักมันบดแล้วที่บดด้วยเครื่องบดขึ้นมาให้ดูนะครับ
ครับโอ้
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
นั่น โอ้ไหลอยู่ข้างในนะเห็นแล้ว
โอ
ครับ
เห็นแล้ว
้นี่ ขอลอง
นี่ครับ
โอ
โอ้
้
ขอลองแต่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เออ
เออ
อ่าแตะแล้วมันเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ยังไงดีอะแบบว่ามันเย็นอะแล้วก็เหนียวเหนียวอะนะ
อ๋อ เย็นและเหนียวนะ
หลังจากนั้นเราจะนำแป้งมันบดมาแยกระหว่างกากแป้งกับน้ำนมสีขาว น้ำนมสีขาวที่แยกออกมาแล้วนั้นจะนำไปกรองซ้ำระเหยน้ำออกและอบแห้ง เพื่อให้ได้เป็นสินค้าที่มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และส่วนกากที่เหลืออยู่ก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
นี่ก็คือกากเหรอครับ
กากครับ
โอ้ครับผม
นำไปใช้อีกเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
อ๋อนี่เหรอครับ
โอ้ยดีจัง
ครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นผงโกโก้เลยนะเนี่ย
เออผงโกโก้
ครับ
เออ
โอ้ย
นั่น นั่น
ยังตกลงมาอยู่นะ
เห็นด้านบน
เด็กๆระวังด้วยนะทุกคนระวังนะ
ระวังหน่อยนะครับ
เออ
ระวัง เป็นไง เป็นไงบ้าง
เออเป็นไง
นิ่มๆครับ
นิ่มๆเหรออ๋อเหรอ
นิ่มนะ
กากนี้นะครับมีถึง 80% เลยทีเดียวนะครับผมก็จะผสมรำข้าวสาลีลงไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นรำข้าวสารผสมอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อผสมรวมกันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผสมลงไปครับอันนี้ก็จะนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับเราจะนำเชื้อจุลินทรีย์ที่ได้จากปัสสาวะของสัตว์มาทำเป็นของเหลวเข้มข้นและนำไปราดเป็นปุ๋ยสำหรับเป็นการกระตุ้นเนื้อดินได้
โอ้ครับ
ครับ
สรุปก็คือเป็นการนำกลับมาใช้แบบหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆสินะครับ
ครับ ครับใช่ครับ ที่โคชิมิสึนี้เราเน้นการนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเกษตรที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ครับผม
ครับ
แหมพยายามจำมาอย่างดีเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ครับ ครับ
โกดังใหญ่จังเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี่แป้งมันเหรอ
วาง
แป้งมัน
คะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
สินค้าที่เสร็จแล้วนะคะ
เป็นสินค้าแล้วครับถุงหนึ่งก็ 25 กิโล
โอ้
วันหนึ่งจะทำได้ 8,000 ถุง
โอ้
แล้วก็มีถุงแบบ 1 ตัน ถุงขนาด 1 ตัน
ครับ
ก็จะได้ 100 ถุงครับ
ครับผม
ครับ
ทำแพ็คขนาด1 ตันด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับทำด้วยครับ
ใครซื้อเหรอครับ
ก็ลูกค้าจากโรงงานนะครับ
อ๋อเอาไปผลิตในโรง
ใช่แล้วล่ะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แล้วก็สัญลักษณ์นี้
ครับ
ค่ะ
โลโก้สินค้านี้นะครับ
อยู่บนทุกแพ็คเลย
ครับครับ
ใช่แล้วครับ
นะคะ
เขียนว่าอะไรด้วยนะครับเนี่ย
From โอโฮซึคุครับ
From Ohosuku
โอ
ครั้บโลโก้ตัวนี้รับรองว่าสินค้าปลอดภัยเชื่อถือได้โดยกลุ่ม JA เมืองโอโฮซึคุครับ
โอ้ดีดี
สินค้านี้ปลอดภัยไว้ใจ
ครับ ครับ
อย่างนี้นี่เอง
ได้หวังกันนะ นี่โคโนะแล้วก็ติดโลโก้นี้บ้างสินี่นะปลอดภัยปลอดภัยไง
หมายความว่ายังไงปลอดภัยไว้ใจได้แต่ฉันไม่ได้มาจากโอโฮซึคุสักหน่อยแบบนี้จะเป็นการโกหกไปนะ
เออใช่ ปลอดภัย
ในช่วงหน้าไปพบกับเมนูดั้งเดิมของผู้ผลิต เมนูที่ทำจากแป้งมันฝรั่งของแท้
มาทานเมนูที่ทำจากแป้งมันฝรั่งของเมืองโคชิมิสึกันค่ะ
มาทานกันครับ
ได้เวลาแล้ว
ผู้ที่มาทำอาหารให้พวกเราทานวันนี้มาจากกลุ่ม JA โคชิมิสึคุณคาเนดะคุณทาเคโมโตะคุณชิราโทริค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เอาล่ะจะเริ่มจากอะไรก่อนครับ
งั้นจะเริ่มทำจากแป้งดังโกะก่อนก็แล้วกันนะคะ
แป้งดังโกะนะฮะ
ค่ะแค่ใส่เกลือถั่วซุปถั่วลงไปผสมกันเท่านั้นนะคะ
ฮะถั่วเลยเหรอครับป้า
อันนี้คือถั่วแดงนะคะ
โอ้ถั่วแดงเอ
ค่ะ อันนี้ถึงจะเป็นแป้งก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะคะ
๊
แต่ว่าใครก็ทำได
โอ้อย่างนี้เองนะถ้าไม่ใช่คุณแม่เมืองของชิมิสึแล้วก็ทำไม่ได้นะครับนี่เทคนิคแบบไหนครับ
้ ค่ะ ก็คือการกะปริมาณน้ำร้อนและน้ำเย็นมันยากนะคะ
โอ้อย่างนั้นนะครับ
ถ้าน้ำร้อนเกินไป เนื้อของแป้งมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็จะใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ โอ้โห
เสียงดีจัง
ใช่
อันนี้ก็คือมีแป้งถั่วแดงและก็น้ำเย็นกับน้ำร้อนเท่านั้นเหรอครับ
ว่า ชูชา
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็น้ำซุปที่ได้จากต้มถั่ว
อ๋
โอ
นะคะ
โอ้ยน่าอร่อย
อ
้ครับ
จังเลยอ่ะ
โอ้จริงด้วย
natural
อืม
คือมี7 คนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทำแค่6 ชิ้นเดี๋ยวคนนกคุงอดทานนะครับเผื่อด้วยฮะ
เอาทำไมต้องเป็นฉันที่ไม่ได้กินด้วยล่ะอันนี้ทำเป็นของกินเล่นเหรอครับ
เป็นของหวานนะคะ
โอ้ ขนม
ขนม
มันร้อนระวังกันด้วยนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันก็ทำง่ายดีจังเลยอ่ะเสร็จแล้วอ่ะ
นั่นสิดีจังเลยนะครับ
ก่อนนะคะ
เนอะ
ครับแล้วทานเปล่าๆแบบนี้ได้เลยเหรอครับ
ค่ะ
พร้อมนะ
ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะครับเอาเลยทุกคนลุย เป็นไง
ร้อนไหม
โอ้ยเอ้ยกัดไม่ขาดด้วยฮะ เหนียวอ่ะ
<laughs>
บอกตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาพูดนะ อ่า
เอาเอาโมเป็นไง
อ่า
ไอย่อยนะ
อ่า
ไอย่อย
อร่อย
เออไอย่อยไอย่อย
อร่อยนะ ทั้งฮาทั้งอร่อยเลยนะอันนี้ก็ร้อนนะ
เออ
เดี๋ยว
อืม
ร้อนอ่ะ
อืม โอ้
โอ้
อร่อยจังอืมอร่อย
โอ้ โอ้
เหนียวเหนียวนะคะ
ใช่แล้วใช่
โอ้ โอ้
นุ่มๆดีอ่ะ
อืม
โอ้โอ้
โอ้ยืดเล
โอ้ ดูที่
ยว้า
ว้าว
ว
เนื้อมันดูดิ เดี๋ยวก่อน
ยังไงอะ
<laughs>
เนื้อมันนุ่มเหนียวเหมือนกับขนมโมจิเลยนะ
โอ้จริงด้วย ใช่เหมือนเลยนะ
ใช่
อันนี้ทานเป็นของว่างกันมาตั้งแต่เด็กๆอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะทานเป็นของว่างนะคะ
ครับ
แต่ว่าคนรุ่นใหม่จะไม่รู้ว่าเป็นของว่างนะคะ
ครับ น่ารักนะครับ
อ๋อครับครับ
ยุยโกะจังฝึกทำไว้เวลาเป็นเจ้าสาวถ้าทำแบบนี้ได้ก็ดีนะ
ค่ะ เป็นเซียนแป้งนะคะ ค่ะ
ถ้าทำได้สามีก็ดีใจลูกๆก็น่าจะชอบด้วย
ทำทานเองก็มีความสุข
นั่นสิ ทำเองกินเองก็ดีนะ
ค่ะ
เออ
นี่เป็นของที่ได้มาจากเมืองโคชิมิสึหมดเลยนะคะ
ว้าวซุปอะไรเหรอครับเนี่ย
นี่คือซุปเต้าหู้กับผักค่ะ
ซุปเต้าหู้กับผักว้าวถ้าเป็นมันฝรั่งสิแต่เป็นลูกชิ้นนี่นาเนี่ย
อืม เออจริงด้วยนะครับ
ซุปมันฝรั่ง
ลูกชิ้นมันฝรั่งค่ะ
ลูกชิ้นมันฝรั่ง
มันฝรั่งผสมกับแป้งมัน
อ๋อ
โอ้มันฝรั่งกับแป้งนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ดึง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 
ก็คือลูกชิ้นทำจากมันฝรั่งและผสมแป้งมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นนะ
ใช่แล้วค่ะ
มันฝรั่งกับแป้งมันผสมกัน
ค่ะใช่
เออ
เป็นไง อร่อยไหม
ทานง่ายดีจังเลยอ่ะนุ่มนุ่มอ่ะ
ไม่เหมือนมันฝรั่งเลย
ไม่เหมือนมันฝรั่งเลย
ถ้าไม่รู้มาก่อนหรือว่าถ้าไม่
อืม
อืม
บอกทานเข้าไปก็ไม่รู้ว่าเป็นมันฝรั่งอะครับ
อ๋ออย่างนั้น
อ๋อ เอาลีดเดอร์ทำไมกินของผมไปอย่างนั้นล่ะ
ไม่มีทานแล้วนะคะ
ตอนที่กำลังฟังเด็กๆอยู่หยิบของผมไปใช่ไหมเนี่ยถึงจะคุยอยู่แต่ผมเห็นนะ
นะ เนียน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  ยอดเลย
อะไรจ้ามิโนริจัง เพิ่งจะคีบลูกชิ้นมันฝรั่งได้เหรอจ๊ะได้กินหรือยังเนี่ย
ช่วงท้ายคำปริศนาและรับของรางวัลไปดูของรางวัลสัปดาห์นี้ครับ
แป้งมันฝรั่งและแป้งสาลีเมืองโคชิมิสึ1กิโลกรัมและเส้นอุด้งเส้นโซเมงเส้นโกโบทอดที่ทำจากข้าวสาลีเมืองโคชิมิสึ1เซตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรสชาติของโคชิมิสึมอบให้พิเศษสำหรับ10ท่านที่ตอบถูกค่ะ และในครั้งนี้ยังมีของพิเศษอีก2อย่างก็คือถุงรักธรรมชาติและอุปกรณ์ทำความสะอาดมือถือของ From Ohosuku ที่แนะนำไปในรายการด้วยค่ะวิธีรับของรางวัลก็คือเขียนคำตอบที่ขึ้นท้ายรายการและส่งมายังที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้หรือจะส่งคำตอบเข้ามาโดยใช้แบบฟอร์มในโฮมเพจของรายการผ่านออนไลน์หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ
ของรางวัลอาทิตย์นี้มีเยอะแยะเลยส่งคำตอบมาเยอะๆนะครับพี่น้อง
ของรางวัลรออยู่นะคะ
สุดท้ายนี้เป็นโปรโมทจากกลุ่ม JA เมืองโคชิมิสึครับผม
เมืองโคชิมิสึนั้นหันหน้าเข้าหาทะเล เป็นเมืองการเกษตรที่มีสิ่งแวดล้อมสวยงามอย่างป่าภูเขาและทะเลสาบค่ะ
เมืองของเราใส่ใจให้ดินดีอยู่เสมอ และยังมีการทำกิจกรรมในการเกษตรที่มีการหมุนเวียนกลับมาใช้ระหว่างฟาร์มเลี้ยงสัตว์และไร่เพาะปลูก ผลผลิตที่เพาะปลูกด้วยความใส่ใจของเกษตรกรทุกคนนั้น ได้รับการตอบรับที่ดีมาก เป็นเมืองที่ผลิตสินค้าด้วยความมั่นใจค่ะ ทุกท่านต้องลองทานให้ได้สักครั้งนะคะ
ทุกท่านต้องลองทานให้ได้สักครั้งนะคะ
ฮอกไกโด Agriculture Paradise สัปดาห์หน้า สินค้าเบอร์หนึ่งของฮอกไกโด จับตาถั่วแระญี่ปุ่นของเมืองนากาซาสึไว้ให้ดีทำไมถึงโด่งดังไปถึงเมืองนอก นอกจากนี้ยังมีเมนูที่น่าสนใจรออยู่อย่าพลาดนะครับ
รายการนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดย กลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตร จังหวัดฮอกไกโด